โอ้โห น้ำเข้านะเรียบร้อยเลย ทุกรูเลย หลังส้ม
ซึม แหมนึกว่าแถมอะไรมาด้วย
นี่ใส่ทุเรียนมารู้เลย
ว่า
ตอนนี้ไว้ไหน
หน้าบ้าน
หน้าบนตู้กระจก วางไว้บนตู้กระจก
ว่าแต่กี้ถามเองเองไว้ไหน ถามบอก
ดูไว้ดูไว้ ให้พูดดูแบบดีนะ โตไวไหม
พัฒนาการ
ยังเป็นลูกแมวอยู่เลยตอนนั้น
โดนแกะ
ถ่ายถ่ายไว้ให้แกดู
แกะจากข้างหลังอ่ะ เห็นไหม โดนแกะมานี่อืม อืม
ไอโฟมแมว ไอโฟมแมว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ บอยอื่นขาดไหม
รอยอื่นไม่ขาด
มันเกิดตัวน้อยกว่าตัวเดียวด้วย
ที่ power ไม่มีวอย ถ้าเกิดพี่รักทำพี่รักก็ติดวอยที่ power ด้วย เครื่องนี้ อืม หน้าตาไม่คุ้นเลยว่ะ มีตรงนี้ด้วยเหรอวะ
มี
เปิดไหม
เปิดต้องเปิดต้องเช็คต้องเช็คข้างใน
อืม ปิดคลิปก่อนนะ
อือฮึ